สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมแล้วก็สถานที่เราจะมาวันนี้ก็คือ พิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่วอซอ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่า มีอะไรนะครับ ก็จะอยู่หน้าศาลากลางหลังเก่านะครับผม แต่ก่อนตรงนี้เขาจะเป็นร้านกาแฟนะครับตอนนี้เขา เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ พิพิธภัณฑ์ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของงานเชียงรายเบียนนาเล่นะครับ นี่ครับเราเข้าไปดู ประมาณนี้ สวัสดีครับ อ๋อนี่ครับประมาณนี้นะครับ ครับผม
ตรงนั้นจะเป็นชื่อของงานว่ามีนะคะก็คืองานตรงนั้นนะคะชื่อว่ามีชื่อผลงานว่ามีค่ะก็คือ
นะครับ อันนี้นะครับ
ค่ะให้ปั้นหน้าตัวเองหรือไม่ก็เขียนไข่ให้เป็นหน้าตัวเองค่ะ
อ๋อเราสามารถที่จะปั้นได้ใช่ไหมครับนี่ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไอ้ที่วางอยู่ตรงนั้นคือผลงานที่ผู้เข้าชมปั้นค่ะ
อ๋ออันนี้คือผลงานที่ผู้เข้าชมเขาปั้น
ถ้าปั้นเราจับไม่ได้แต่ถ้าเป็นไข่เราจับได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผลงาน อันนี้แหละครับผม
อันนี้เป็นภาพของความคิดค่ะเขาจะให้มาดูว่ามันแมทช์กับ
อ๋อ
ตรงไหนบ้างนะคะ
ครับ อ๋อ อันนี้คือยังไงครับ
เป็นคุณลักษณะของรูปภาพค่ะว่า
ครับ
อันที่หนึ่งเขาบอกว่าจะเป็นแบบไม่ได้มีขอบเขตที่ชัดเจนแล้วก็ลองดูว่ามีรูปไหนที่เป็นแบบข้อหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อในความคิดเรานี่เหรอใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
จริง
ถ้าจะเป็นรายละเอียดของงานศิลปะจะอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นบน
ครับ
แผ่นที่อยู่ติดกับงานศิลปะค่ะ
ครับผม เวโรนิก้าสโก
อันนี้ไลฟ์อยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ไลฟ์ครับผมแค่ ถ่ายวิดีโอเฉยๆครับ อ๋อเป็นชื่อผลงานใช่ไหม40ผลงาน ไม่ได้มีขอบเขตแสดงอารมณ์แสดงอนาคตเรื่องราว ตลอด อันนี้มันเป็นภาพเพ้นท์หรืออะไรครับนี่
ไม่แน่ใจอะค่ะน่าจะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้คืออะไร
อันนี้คือ100ข้อที่เราไม่สามารถทำได้จริงในโลกความเป็นจริงค่ะ
อ๋อ
สามารถพลิกดูด้านหลังเพื่อดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้ค่ะ
ครับผมอ๋อตรงนี้เป็นภาษาไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ ที่เราไม่สามารถที่จะทำเองได้ในชีวิตจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ่ายชีวิตให้กับคนไม่มีชีวิต
อย่างเช่นอันนี้ค่ะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ <laughs> เนาะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับผีรับรู้ถึงความเจ็บปวดของ อีกคน ควบคุมความรู้สึกของตนเห็นจิตวิญญาณ อันนี้แหละครับผมอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นสายสะพายที่ให้เขียนคำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจค่ะ
ครับ
นี่ก็มีศิลปินมาวาดไว้อะค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อศิลปินของเมืองไทยเรานี่เหรอหรือทั้งหมด
ศิลปิน ของไม่แน่ใจว่าเขาเป็นศิลปินจากไหนค่ะแต่ว่าเขายังเป็นพระอยู่ค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดดูดีๆอันนี้จะมีเรื่องราวนะคะเนี่ยค่ะเริ่มจาก ตรงนี้ก่อนแล้วก็ไล่ไล่ไล่มา
อืม
แล้วก็เป็นคนแล้วก็สุดท้ายก็ เนี่ยค่ะ
ชาชน จะได้ อันนี้
ส่วนกองผ้าตรงนี้ก็เป็นอีกเวิร์กช็อปหนึ่งค่ะสามารถสร้างเป็นอะไรก็ได้ตามจินตนาการหรือว่าจะทำเป็นโจทย์ตามโจทย์พวกนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะ จัดผ้าตามที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคำว่าความโศกเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ตัวอย่างของผลงานก็คือที่อยู่รอบๆกองผ้าเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็คือคนที่เข้ามาเยี่ยมชมใช่ไหมครับทำใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นร้อนกับเย็นอันนี้เป็นไฟอันนี้เป็นน้ำแข็งค่ะ
อ๋อไฟ น้ำแข็งอืม ประมาณนี้เนาะครับแล้วมันมีกี่ที่นะครับตรงนี้ ที่ครับผม
หมายถึงไงคะ
สถานที่ที่เราจะดูมันตามเป็นที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็น pavilion ตอน นี้เหมือนจะปิดไปเยอะแล้วค่ะ
อ๋อเพราะว่ามัน งานเขามีถึงวันไหนนะครับ
ถึง วันที่30 แล้วค่ะ
วันที่ 30ครับผมวันอังคารนะครับ
ครับ วันอังคาร เมื่อกี้ได้นี่มาจากป้าข้างนอกไง
เวลาเปิดปิดของ pavilion กับวันที่นะครับหน้านี้มันจะไม่เหมือนกันสักที่เลยถ้าจะไปเยี่ยมชมตรงไหนก็รบกวนเช็คด้วย
ครับ ครับผม
บางที่หรือส่วนใหญ่อะครับเขาปิดไม่ให้มีเข้าชมแล้ว
อ๋อครับผม ตรงนี้
อันนี้ชื่อผลงานว่า1,000ค่ะ เพราะว่าเขาต้องการรวบรวมก้อนหินให้ครบ1,000ก้อนค่ะ เพื่อที่จะได้นำไปสร้างผลงานศิลปะต่อไปค่ะ
ครับ อันนี้แหละครับมีชื่อไหม
อันนี้ก็เป็นรูปถ่ายจากห้องเรียนจากที่วอร์ซอค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะนำมาใช้ในการทำเวิร์กช็อปกับเด็กๆค่ะ
วอซอนี่ความหมายมันคืออะไรนะฮะ
ชื่อเมืองหลวงของประเทศโปแลนด์ค่ะ
อ๋อ วอซอ ครับขอบคุณมากนะครับผม
ถ้าธีมของ
ครับ
pavilion นี้คือมันจะเป็นกิจกรรมครับผมเพราะว่า Primary Floor มันเหมือนเป็นกลุ่มที่เขาเชี่ยวชาญด้านแบบดึงเด็กให้มาสนใจศิลปะประมาณนี้
ครับ อ๋อ
ถ้าตรงนี้เขาจะจัดครั้งแรกนอกโปแลนด์ครับเขาก็จะเหมือนกับว่ายกกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้คนที่ไม่เคยทำมาลองทำ
ครับ อืมครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กครับผมคือใครเข้ามาก็ทำได้หมดเลย
ครับก็ประมาณนี้ครับผมเป็นศิลปะของประเทศโปแลนด์นะครับผม ถ้าเข้ามาเที่ยวนะครับก็จะมีน้องๆนะครับอธิบายอย่างดีแล้วก็เข้าใจด้วยเลยนะครับผม ไม่ต้อง กลัวอะไรนะครับก็คือสามารถสอบถามน้องๆก็ได้เลยนะครับ ด้านไหนนี่ก็มีน้องๆให้ข้อมูล ได้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะทำได้จริงในชีวิตนะครับเปลี่ยนชื่อของ ผู้คนในเมืองนั้นทั้งหมด มีชีวิตอยู่ในมิติอื่นเลิกนอนหลับ ครับ นี่ผมชอบตรงนี้ครับตรงนี้ จะเป็น อะไร ที่เราคิด ไม่ได้มีขอบเขตชัดเจนเนี่ยเราคิดว่าเหมือนภาพไหนแล้วก็ลองเลือกดู นะครับ
จะไปตรงไหนรบกวน
มันก็เป็นอะไรที่เข้าใจยากพอสมควรนะครับผม
ส่วนใหญ่เขาจะเดิน
ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็อาจจะไปสถานที่ต่อไปนะครับ อ๋อ
ถ้าโปสการ์ดตรงนั้นคือมาจากโปแลนด์ครับผม
ครับ
จริงๆเราจะมีให้เก็บนะแต่ว่ามันหมดแล้วที่วางอยู่ตรงนั้นอ่ะคือ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมที่วางอยู่ตรงนั้นคือที่แขกเขามาเขียนแล้วเขาทิ้งไว้เขาไม่เอากลับด้วย
อ๋อ
ข้อความตรงนั้นก็อ่านได้ครับผมมาจากคนที่มาเที่ยวก่อนหน้านี้
ครับ
ช่วงเปิดเทอมก็ควรเป็นก่อนนะครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าเออตรงนี้มีอะไร